ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันผม X2O ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำบัคบินฮะ อันดับแรก บัคบินผลพระนะ อันดับแรกใช่ไหม มีคนทำบัคกระโดดผลพระ อาดูสอนขอทำทั้งบัคกระโดดทั้งบัคบินครับ โอเคครับหลังจากทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมเปิดนี้ แล้วกดกระโดดสูงๆครับ แล้วก็กดค้าง บินได้แล้ว โอ้โห ดู ถ้ามันทำคู่กับบัคกระโดดทำได้นะ เดี๋ยว นี่วิธีการทำบัคกระโดดทำอย่างนี้ อันดับแรกเปิดชิปล็อกครับ เปิดชิปล็อก แล้วเดอะ หันตรงไหนก็ได้ครับ กดเปิดอันนี้ขึ้นมาครับ กดอย่างนี้ครับ แล้วไปอย่างนี้ครับหนึ่งเท เรียบร้อยแล้ว ติดแล้วครับ ถ้าติดแล้วก็ทำเลยครับ นี่กระโดดถอยหลัง นี่ นี่วิธีการทำ บัคบินก็ง่ายๆ ว่ากระโดดก็ง่ายๆบินไปด้วยกระโดดไปทั่วเลย ตูตายแน่นอน กดค้างอย่างเดียว จริงๆก็ไม่ต้องกด ผมเดินก็ได้ฮะ ทำไปอย่างนี้ ครับ ถ้ามันจะไปช้าหน่อยฮะ หน่อยนะฮะไปช้ามาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะ เร็วขึ้นครับเร็ว เร็วขึ้น ไป มันก็จะเร็วอย่างเงี้ย อันนี้ผลพระนี้ผมสุ่มได้ไม่ได้เติม บินได้ด้วย มีปีกหรือบินไม่ได้ได้ไง โอเคครับ แล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าบินนานๆความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะครับ แค่นี้ครับ เฮ้ยอะไรนะ ปิดคลิปไม่ได้แป๊บนึง